สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นตัวแทนนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่น คณะบริหารธุรกิจและสารสนเทศ สาขาการจัดการนวัตกรรมทางธุรกิจ ได้รับโจทย์จากรายวิชารากเหง้ามทรอีสาน ให้ศึกษาและถ่ายทอดองค์ความรู้ จากปราชญ์ผู้รู้สู่บัณฑิตนักปฏิบัติ ซึ่งดิฉันได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์ผู้ประกอบการธุรกิจพระเครื่อง ธุรกิจที่ไม่ใช่แค่เรื่องการค้า แต่ยังสะท้อนถึงความเชื่อ ความศรัทธา และภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานค่ะ ไปติดตามเรื่องราวของธุรกิจแห่งศรัทธานี้พร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้พวกหนูจะมาขอสัมภาษณ์คุณพี่หน่อยนะคะคุณพี่ชื่ออะไรคะ
ไม่ ชื่อชื่อจริงชื่อเองของนะครับชื่อในวงการโตโต้ขอนแก่น
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
พวกหนูมาจากมหาวิทยาลัยราชมงคลอีสานนะคะ
ครับ
วันนี้ก็จะมาขอสัมภาษณ์พี่หน่อยนะคะเกี่ยวกับการทำธุรกิจค่ะทำไมถึงเลือกทำธุรกิจนี้คะจุดเริ่มต้นคืออะไรคะ
ยินดีครับ ได้ จุดเริ่มต้นเริ่มจากการชอบครับ
ค่ะ
แล้วก็ พัฒนามาเรื่อยกลายเป็นการค้าขายแล้วก็ ศรัทธาด้วย ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะมาจากศรัทธาก่อนแล้วก็ พอมองเห็นช่องทางก็ เริ่มเลย
เคยเจอปัญหาอะไรในการทำธุรกิจไหมคะ
ปัญหาก็คือ ส่วนใหญ่ถ้า มันก็เหมือนการทำธุรกิจทุกอัน ถ้าสินค้ามาใหม่ มันก็มีความเสี่ยงว่า สินค้าตัวเนี้ยจะขายได้หรือเปล่า มันอยู่ที่การตัดสินใจในการลงทุนการมองตลาด ของคนว่า คนส่วนใหญ่ชอบหรือเปล่า
ทำธุรกิจมากี่ปีแล้วคะ
ถ้าตอนนี้เข้าปี ปีที่สาม
ทำไมถึงชอบทำธุรกิจนี้
มันเป็นอาชีพที่ ทำงานที่ไหนก็ได้
ค่ะ
แล้วก็เป็นอาชีพมหัศจรรย์ด้วย คือสมมุติว่านอนอยู่ก็สามารถ เงินเข้าได้สมมติว่าจะไปเที่ยว ก็สามารถหาเงินได้จาก เวลาว่าง คือ คือหนึ่งวันเนี่ยเรามีมีเวลาว่าง
ค่ะ
ใช่หนึ่งวันเรามีเวลาว่างแล้วก็เราไม่ต้องไปเสียเวลาที่ต้อง ทำงานตั้งแต่แปดโมงถึงหกโมงเย็น เราสามารถเลือกจะทำตอนไหนก็ได้เช้ากลางวันเย็นตอนดึกก็ทำได้
มีเคล็ดลับในการทำธุรกิจไหมคะ
เคล็ดลับไม่มีมากนะก็
ค่ะ
ก็ซื้อมาขายไป ประมาณนี้ครับ
แล้วอยากจะบอกอะไรกับเด็กรุ่นใหม่ที่จะเริ่มทำธุรกิจไหมคะ
ธุรกิจมันมีความเสี่ยงทั้งหมด
ค่ะ
มันอยู่ที่ว่าคุณจะชอบหรือเปล่าอยู่ที่ความชอบนั่นแหละครับ
ค่ะ อยากจะฝากร้านไหมคะ
ฝากร้านร้าน อยู่ตรงชมรมอนุรักษ์พระเครื่องครับข้างโรงแรมอารีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่
ในวันที่หลายคนเริ่มตั้งคำถามว่า พระเครื่อง ยังคงเป็นเรื่องของความศรัทธาอยู่จริงหรือไม่
พระเครื่องมีจำนวนจำกัด แต่คนต้องการมากขึ้นทุกวัน
พระที่วางอยู่ข้างหน้าเฉพาะตรงนี้นะครับ
ครับ ก็หลักร้อยหลักร้อยแหละครับ
สักเท่าไหร่ครับ ที่วางตรงนี้หลักร้อยล้านนะครับ
ครับ คือราคามันมันไม่ไม่คงที่พระพวกนี้
ครับ
บางทีนิยมก็ขึ้นไปแพงเลย
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ศูนย์วิจัยกสิกรไทย มีการคาดการณ์กันว่า ตลาดพระเครื่องในประเทศไทยมีมูลค่าประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ถึง สองหมื่นสามพัน ล้านบาท หรือเพราะกลไกตลาดบางอย่างที่ถูกกำหนดขึ้น ทำให้พระเครื่องได้กลายเป็นสินค้าทางจิตวิทยาที่มีมูลค่ามหาศาล
พระเนี่ยเขาสร้างไว้พันองค์มันมีแต่หายไปนะของอะไรที่มันเพิ่มไม่ได้อะพี่มันมีแต่จะแพงขึ้น
อะไรที่ทำให้วงการพระเครื่องเปลี่ยนไป
พระใหม่เนี่ยทำไม value มันสูงมาก พี่อยากรู้ value พระใหม่สูงพี่ไปดูโรงงานปั๊มพระได้ โรงงานผลิตพระได้ว่าใหญ่ขนาดไหน
โลกมันเปลี่ยน คนก็ใช้สื่อเยอะ วงการพระก็ใช้เหมือนกัน โซเชียลไม่ใช่ทางเลือกแต่เป็นทางรอดครับ
Big Story เรื่องใหญ่ไทย พี บี เอส